โอ้โห สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องเจ้เพาคำเข้าใหญ่อีกเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้มาในรูปแบบพกตุ้มผ้าห่ม มื้อนี้เจ้เพาก็สิได้ไปเยื้องเขียดไปเยื้องกะปูเนาะ ออกล่ากลางคืน ก็เลยถ่ายคลิปมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งวิถีชีวิตการหาไปเยื้องเนาะ เยื้องกับนางบาง แล้วก็อา แล้วก็น้องของนางบางนี่ มากับหมู่ อันนี้ก็เล่นแต่โทรศัพท์ เยื้องเขียดผู้ตั้งใจ วิธีของชาวบ้านก็หาเยื้องกบเยื้องเขียดนี่แหละ หากิน เพราะว่าฝนตกหาเยื้องกะปู ย้านกะปูออกกลางคืน ยายหลาหากินหมานก็เลยชวนมาหา พามาเยื้อง ตอนนี้ก็เลยขึ้นเยื้องเลาะไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่พ้อเขียด ยังบ่พ้อกะปูซ้ำ บรรยากาศก็หนาวหนาวแบบว่าท้าทายกับตัวเองมากเลย ลมพัดวุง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  เย็นเย็นเยือก หนาวแบบว่าเยือกเย็น ตอนนี้เฮากำลังย่างเลาะลงไปแถวทุ่งแหละ หาเยื้องกะปูกบเขียดพอได้กินมื้ออื่นเช้า เป็นการท้าทายคือว่าบ่าวเฮานี่ก็เก่งมาก หมดบ้านมีแต่เฮานี่แหละออกล่าหาเยื้องสามคนสี่คน เพราะว่ากายนะบ่มีไผมา เพราะว่าอากาศมันหนาวอีหลี ขนาดอยู่ในเฮือนก็ว่ามือเจ้าจะโกบอยากจ้างเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าอันนี้บ่มีแนวกินก็เลยออกไปหา ความหิวมันน่ากลัวกว่าความหนาวอีก ก็เลยได้พากันออกลาดตระเวน หาเยื้องกบเยื้องเขียด เยื้องขาดคางคก พอได้กินมื้ออื่นเช้า นี่คือยายหลา ยายหลายิ่งไม่หนาวเลย สิสุดขาสั่น โอ้ เก่งมาก เก่งมาก ตอนนี้เยื้องมากะไกลเติบเลย ยังบ่พ้อเขียด ยังบ่พ้อหยังเลยสักโตหนึ่ง แม้แต่เขียด แม้แต่กบ แม้แต่กะปูก็ยังแบบว่า ยังบ่ออกเลยนะ มันก็หนาว มีแต่เฮาเลยแหละออกมาหา มันก็ปบคือกัน เจ้เพาก็หนาว เจ้เพาก็ตุ้มผ้าห่ม ยายหลากำลังพ้อเขียด เลาะมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมง กำลังพ้อเขียดโตน้อยๆ โตหนึ่ง
เอานะ โตน้อย
ใช่ เด้นี่ มาเอาบ้างนี่ นี่คือโตเขียดเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ จับเอาบ้าง เอาหมดละแล้วบ่เอา
เอาอยากได้ตัวใหญ่เด้
เอาแต่ตัวใหญ่ๆ ปีกเนาะ แซ่บๆ ตำบักถั่วมื้ออื่น สแกรตแซ่บๆ เมื่อเฮามาเยื้องก็เจอสิ่งที่บ่คาดคิด เฮ้ย พ่อแม่พี่น้อง เจอผีตารางสามคน เฮ้ย ห้อยคอตรงที่เตียง ตรงที่เตียง ตรงนี้เลง ตรงนี้เลง เป็นตาย้าน เยื้องให้เห็นดีกว่า ผู้เบิ่งในแกว่งแขนอยู่ เยื้องสิดูไผซองไผฮะ เออ สิ่งที่หลอนนะ อาจารย์ปอบดีกว่า นี่คือผี ตอนนี้ยายหลากำลังสิแกว่งเกิบใส่นก ไปบ่ทัน มันไปแล้ว ตอนนี้กำลัง มันแล่นแล้ว แล่นแล้ว ทันบ่ ทันบ่ อุ้ย บ่ทันซะ ว่าสิแกว่งเอานก